อ่าเข้าผ่านอีมูลแล้วก็โอเคมันตรวจเจอได้ว่าตอนนี้กำลังเล่นบนพี
มึงฟังกูไอ้กอริน่ามึงบอกว่าแฮกเกอร์ไอ้สัส
ซี เนี่ยมันก็ต้องตัดการเชื่อมต่อเพราะว่ามัน้ไม่ได้รองรับการเล่น
โอ ตัดการเชื่อมต่อแม่มึงอะตัดการเชื่อมแบบนี้ใครรับผิดชอบกูถาม
ตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ
เครซี่ชีส
โลมาโซอีซุน
ไปครับไปครับคุณยูไดไปครับ
ี
ครับ
นี่ไงมีตัวหน้าผมเลยเอาเลยบอกเลยไม่ต้องกลัวมาครับผมไม่มีมันแพ้กูเอาเลยนะคนดูกูใส่เลยอ่ะกูใส่ยับกูใส่จริงด้วย บนป้อมบนป้อมบนบนบนหัวบนหัวสองห้านาฬิกาฟาเรนไฮต์กูเจอละ ล่วงหนึ่งเฮ้ยมันมันป้อมสามตัวสี่ตัวเลย คนดูกูไหว ว่าไม่ไหวไม่ไหวแล้วสถานการณ์ตึงเครียดมันน็อกไปหนึ่งวิ่งเลยครับวิ่งเลยไม่ไม่โดนยิงไม่โดนยิง ไปเอารถเราไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วรถไม่ได้แล้ว
จะล้อเมียกูทำไมกันว่ากูหวงกูเลือกสุนีได้แค่คนเดียว
เจ็บหนักล่องหนึ่งล่วง ตายครับ ตายหนึ่งเอาเลยเอาเลยตัวสุดท้าย
นะครับ
ล่วงตายหัวแตกเป็นเดียวเลยเฮียกดหัว เอส วี ดี
สวยครับ
มีตัวยิงจากไกลๆได้ยินเสียงตีน ทางขวา สิบห้าองศาฟาเรนไฮต์แรงลมเปลี่ยนทิศเห็นละ หน้าเลย
เสร็จแล้วครับ
ล่วงหัวแตกเม็ดเดียวเลย
ขวามือขวามือไอ้วอลแดงครับ
เห็นแล้วครับล่วงล่วงไอวอลแดงล่วงหนึ่ง
หึ
มีอีกตัวมีอีกตัวครับ ไปครับปล่อยปล่อยปล่อยมันปล่อยมันโอเคมันน่าจะถอยไปละ ขึ้นรถเลยครับเอารถเอารถคันเดิมเราขับไปเลย เข้าวงวงกลางวงจบนี่ตรงนี้ชัวร์ ไม่เงยตามที่กูคิดไว้เลยว่ะตอนแรกอ่ะ
มีใครคิดจะโดเนทดีๆให้มึงไหมว่าศรราม สุนวยหัวคี
ไม่มี มันมีอ่ะมันมีอยู่ครับพวกโดเนทดีๆอ่ะ ผมขับเลยครับผมขับไม่เป็น
พี่ศรรามครับไปเอาควยผมออกจากอีอีซุนีหน่อยครับของผมหักคา
จบตรงไหนครับมาร์คไหนอยครับ
มากันแล้วครับไปเลยขับเลยตรงเลย
สุนีกระหรี่มากประสบการณ์
เข้านี่เลยครับ
มีคนเนี้ยข้างหน้าครับ
เอ้ยโอเคโอเครู้แล้วครับรู้แล้ว ไม่ต้องบวกครับไม่ต้องบวกเข้าบ้านก่อนเฮ้ยเอากูเลือดกูเลือดเฉยเลยอ่ะ
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาหนี
เกมกูหลุดได้ยังไงอ่ะ
ใจครับใจครับผมพาหนีก่อนก็ได้ครับ
เฮียเกมหลุดเฉยเลยอ่ะเกม
ใจ ใจครับผมโอ้โหเฮียก็อยู่บนรถด้วยสัตว์เลยไปแล้ว
เกมเฮีย
โอ้โหใจครับพี่ตาหน้ายังมีครับตายไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ยแล้วมันจะซักโปรโปรแกรมช่วยเล่นแม่มึงอะโปรแกรมช่วยเล่นกูเล่นโปรแกรมช่วยเล่นอะไรครับปัญญาอ่อนเหรอเฮ้ยเกมดูดูระบบนี้มึงไปเรียกกาลิน่ามาหากูดิคนดู เฮียมึงไปเล่นเรียกกาลิน่ามาหากูดิบริษัทอะ จะไม่ดูเกมเลยอะ ระบบตรวจพบโปรแกรมเล่นบนคอมและการการเชื่อมต่อออกจากระบบปลดล็อกอินส้นตีนอะไรเนี่ยโอ้ มันแบนกูเฮียไม่น่าตึงเลยว่ะ กูโดนแบน
อีซุนีอีสานหมาขยะเน่าอีดอกอีผักบูด
เฮ้ยคนดูมึงอย่าเพิ่งโดนนี่ตอนนี้ วิโดนแบน กูโดนแบน เจมกูโดนแบนคนดูมึงไปเรียกกาลิน่ามึงยืนนิ่งหาแม่มึงมึงจะเอากูด้วยคนอ่ะ
ษัทการีนาเทศ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เกี่ยวกับเกมและการเติมเงินในเกมกดหนึ่ง เกี่ยวกับบัญชีการีนา
เฮียเสียงมาจากไหนอะ
ลูกค้าท่านใดที่แจ้งปัญหา
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโทรให้ก็ได้ครับเรื่อง
ท่านจะได้รับการตอบ
โดนแบนใช่ไหมครับ
ครับ
ทางอีเมล
บอกบอกเขาได้ตัวตึงโดนแบน
ให้ผม
และกรุณาตอบ
โอเคครับ
แม่งเอ้ยโดนแบนมือชามือกูชาใจกูหยุดเต้นน่ะ
ภายในหนึ่งวัน เพื่อป้องกันระบบ
เชยเติมไปเป็นแสนด้วย
ระบบกำลังสายไปยัง
ทำไมโคตรเยอะ สักทีนึงเหอะเยือนถ่ายไปทางเจ้าหน้าที่เฮีย
สุนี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 สอเสือสระอุนอน
เฮ้ยทำไมกาลีน่ามาติดต่อนานจังวะ กูดูกูโดนแบน
อารีนาออนไลน์ประเทศไทยไม่จองรับสายยินดีให้บริการครับ
สวัสดีครับตอนนี้โดนแบนตอนนี้ล่ากูโดนแบน
สวัสดีครับ คือ คือลูกพี่ผมเขาแข่งอะครับแล้วทีนี้มันเกมมันเด้งอะครับอย่างนี้รับผิดชอบยังไงได้มั่งมั่งไหมครับเนี่ย
อีเหี้ย
อ่า แล้วคือตรงนี้ให้แอดมินทีมงานรับผิดชอบยังไงครับ
บอกเขาด้วยครับร้านนี้ต้องไปเป็นแสนร้านนี้ต้องไปเป็นแสนเลย
ก็คือเขาเขาแข่งแข่งอยู่อะครับแล้วโดนแบนกลางงานแข่งเลยครับคือ กำลังจะที่หนึ่งอยู่แล้วอะครับเขาฆ่าไปยี่สิบกว่าตัวครับ
จะที่นี่อยู่แล้ว
แล้วคนโดนแบนที่ว่าเนี่ยข้อความที่ว่ามันขึ้นมายังไงครับ
อิติปิโสแต่สุนียีบา
เออพี่พี่ศรรามขึ้นว่ายังไงครับข้อความที่เด้งอะ
ระบบ ระบบตรวจสอบพบโปรแกรมช่วยเล่นบนคอมพิวเตอร์งงเลย
ระระบบตรวจสอบโปรแกรมคอมพิวเตอร์อะครับ
อ่าแล้วที่เขาเล่นเขาเล่นบนคอมหรือเปล่าครับเพราะว่าถ้ามันเป็นพวกเกมมือถือเกม ฟีฟาย เกมอะไรพวกนี้มันไม่อนุญาตให้
ไม่ใช่ครับมันขึ้นว่าเป็นโปรโปรแกรม
อีสุนี
emulator
ช่วย
ขายอยู่
ในการเล่น
เล่น
หนึ่งพันห้าร้อยไอ้กากหัวควยา
คอมถ้าระบบมันตรวจเจอมันจะตัดการเชื่อมต่ออยู่แล้ว
มันบอกว่าโปรแกรมช่วยเล่นแฮกเกอร์แฮกเกอร์
อ๋อ
ครับเพราะว่าตัวเกมมันเป็นมือถือถ้าเราไปอ่าเข้าผ่านอีมูลแล้วก็ตัวเกมมันตรวจเจอได้ว่าตอนนี้กำลังเล่นบนพี
มึงฟังกูไอ้กอริน่ามึงบอกว่าแฮกเกอร์ไอ้สัส
ซี เนี่ยมันก็ต้องตัดการเชื่อมต่อเพราะว่ามันไม่ได้รองรับการเล่นมือถือตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับลูกค้า
โอ้ ตัดการเชื่อมต่อแม่มึงอะตัดการเชื่อมต่อโอ
โอเคครับ
้
ครับผมต้องขออภัยด้วย
ขอ
ครับ
ครับผม
ให้อีสุนีโดนเบนชิบหายวายวอด
ขอบคุณครับ ไอ้เฮียจีเอ็ม
เออเฮีย มันบอกโปรแกรมตรวจพบโปรแกรมแฮกเกอร์แฮกเกอร์บนคอมพิวเตอร์ เฮียมันบอกอะไรโปรแกรมบนคอมเล่นบนคอมมันพ่อมึงเขาเล่นกันเป็นเป็น
สมน้ำนะอีสันนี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 
เป็นพันเป็นร้อยเฮีย บอกกูเล่นคนเดียวกูโดนแบนคนเดียวกูโหดเกินไปหรือยังไงวะแต่ที่นั่งอยู่แล้วลาดเติมไปเป็นแสนโอ้กูงงโอ้ กูโดนแบนเฉยเลยเล่นไปเล่นมากูโดนแบนคนดูเนี่ย กูถึงบอกไงกูไม่อยากแข่งแล้ว กูแข่งทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีทุกรอบ
ให้ผมปลด
กูไปแข่งที่ไหน
ให้ผมปลด จี เอ็ม ออกออกเลยไหมครับคนเนี้ย
โอ้ยอย่าพึ่งเลยครับให้มันมาตรวจสอบก่อนให้มันมาดูงานดีลงานกันก่อนนะโอ้
ผม
โดนแบน แต่อย่างนี้หน้าที่ไม่รับผิดชอบไม่ได้นะหน้าที่ไม่รับผิดชอบเลยอะ
เดี๋ยวผม ให้ไล่ออกเลยไหมครับ
อะไรออกเลยครับไม่ไหวละ เกินอ่ะ
โอเคครับ
โอ้เว้ยกูเดินแบนเฉยเลย คนดูมันแก้ยังไงอะ
ยินดีด้วยนะสุนีโดนเบนเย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 ่เยเยสุนียีโบ
ยินดีบ้านพ อมึงไงยินดีด้วยครับตุนีโอ้ โอ้ คนดูมึงรักกูจังวะ เหี้ย กูโดนแบนเฉยเลยโอ้ เซ็งว่ะคุย แบบนี้ใครรับผิดชอบ กูถาม คนดูมันไปเรียกกาลิน่ามาคุยกับกูดิ เหี้ย เฮ้ยคนดูเบอร์กาลิน่ามันเบอร์อะไรวะน้องเบอร์อะไรวะ เบอร์ที่โทรไปอะครับเบอร์อะไรอะ เบอร์กาลิน่าบริษัทอะ
ผมไล่ออกไปแล้วครับไม่มีใครรับสายแล้วครับตอนเนี้ย
โอ้แล้วกล้ากูเอากลับมายังไงอะโอ้ โหอะไรออกมาเลย งอเนาะ
เอาก็พี่บอก ก็พี่บอกให้ไล่ออกผมก็ไล่ออกอ่ะ
โอ้แล้วบอกให้มันมาตรวจสอบงานก่อนแล้วใครจะเอา
ถ้าปลอบใจ
แม่ แม่จ๋าหนูโดนแบน
ผมไม่ไหน
โอ้ยนี่ไม่ต้อง stream แล้วไอ้เหี้ยโอ้คุย อืมอืม อืม เจ็ดแม่แม่ก็ตีแม่งไอ้สัส เอาคอมกู
สุนีหัวโดอ
คอมกูเป็นไรอ่ะเอาเอาคอมกูคอมกูพังเอา เอากู โอ้
เอาแม่มึงมาให้กูเย็ดเดี๋ยวปลดเบน